อ่านพี่รุ่ง เดี๋ยวพ่อให้ลงสระไหมพ่อ พ่อพ่อ พ่อโดนลูกหลงดูพี่รุ่งเวียงสิคะแม่แม่เดี๋ยวกูโดนลูกหลงค่ะ โอ้ ไม่เจอลูกหลงพี่รุ่งดูดูสิคะเล่น น้องดวงตกใจวิ่งเลย ดูนะหลบเลยน้องดวงหลบเลยค่ะ เออพี่รุ่ง แล้วแล้ว เปล่าเมื่อกี้พี่น้องดวงเตะเลย โอ้ ค่ะสวัสดีแม่ๆนะคะอ่า สวัสดีทุกท่านเลยนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะตอนนี้ก็อู้หู โอ้ ใครอะ มากันแล้วพอนี้ปล่อยทั้งสองสาวเลยค่ะพอล้นคุมไม่ดีด้ะ พอล้วนวิ่งแล้ว พอล้วนรถรถเจอ โอ้พุ่นตลบแล้วค่ะแม่แม่สองสาวพอล้วนแล้วแล้วหน่อย สองสาวจะสองสาวจะพากันไปเที่ยวแล้วพ่อล้วน อ่าแม่แม่ขึ้นเอาใครจะขึ้นก่อนล่ะทีนี้ เห็นกันขึ้นรถแล้ว เออเออพ่อล้วน คุมลูกสาวให้ดีเด้อ พี่ขึ้นก่อนอ่ะน้องดวงขึ้นตาม ขึ้นยังไงล่ะ ขึ้นยังไงล่ะ ขึ้นไม่ได้ อ่ะพี่รุ่งบอกพี่ขึ้นก่อน โอ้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  โอ้ ดูค่ะแม่แม่ พี่รุ่ง ขึ้นรถพ่อ ว่าแล้วอย่าปล่อยทีละสอง คุณพ่อเรียกเราไปเล่นรถเลย ไม่เล่น <laughs> ไอ้ที่เล่นไม่ให้ไม่เล่น <laughs> เสียงหวานด้วย คุยอะไรกันอะชวนกันไปไหน สองสาวชวนกันไปไหน <laughs> ไปแล้วไปแล้วอุ๊ยอะไรล่ะทำไมรถวิ่งอ่ะ โอ้พ่อล้วนระวังเด้อ น้องดวงวิ่งตามพี่รุ่งอย่างเดียว มาพ่อมีแล้วสองอันมาเล่นคนละอันแล้ว นาน นานพี่รุ่ง เดี๋ยวพ่อให้ลงสระไหมพ่อ <laughs> พ่อบอกว่ากลัวโดนลูกหลงลูกค่ะ กลัวโดนลูกหลงดูพี่รุ่งเวียงสิคะแม่แม่เดี๋ยวกลัวโดนลูกหลงค่ะ โอ้ยพี่รุ่งเวียงแรงเยอะนะคะแม่แม่ ไม่เจอลูกหลงพี่รุ่งดูดูสิคะเล่น น้องดวงถูกใจวิ่งเลย ดูนะหลบเลยน้องดวงหลบเลยค่ะแม่พี่รุ่งเล่นแรงนะ เออรถพ่อล้วนระวังเด้อ <laughs> วิ่งตามพี่ลุงอยู่นั่นแหละลูก โอ้ยมันหนักหรือเปล่าลูกโอ้ยโอ้ยโอ้ยน้องดวง กลัว กลัวกลัวพี่ลุงเล่นวิ่งหลบก่อนน้องดวงว่าหลบก่อน นอน หลบก่อนหลบ
ลงมามามาลงมา
ดูพี่รุ่งหลบทำท่าดีเนาะพี่รุ่ง หลบก่อน เอาแล้วพ่อล้วนเริ่มออกแล้วจะพาน้องวิ่งเล่นตรงไหนล่ะทีนี้ พ่อล้วนก็ต้องหลบเหมือนกันค่ะได้โดนลูกหลงจาก
เนี่ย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 
พี่รุ่ง เป็น ดูดูค่ะพี่น้องดวงไม่กล้าเล่นกับพี่รุ่ง โอ้ย
เออเนี่ยเนี่ย
เอ๊ะพี่รุ่ง รถพ่อ โอ้ยโอ้ย พอล้วนแล้วแล้ว โอ้ยลูกสาวพ่อล้วนนี่ซนจริงๆซนจังเลยพ่อล้วนลูกสาวพ่อล้วนนี่ แสบจริงๆนะเราเนี่ย
ช้างพังช้างพัง ทีมงานลั่นป่าสนันทุ่ง เนี่ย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  เนี่ย
โอ้พี่พ่อพ่อล้วนแล้วสิ อีหลาทำอะไรนี่ พี่พ่อเราไม่ทัน พี่พ่อเรา โอ้ยโอ้ยพ่อล้วน พี่พ่อ ไปแล้วพ่อล้วนเนี่ยออกไปข้างนอก
เนี่ยเนี่ยเนี่ย มาเนี่ย มาเนี่ย มาเนี่ย
พังเลยพ่อล้วน
เฮ้ย
ถ้าหนูพังเมื่อไหร่พ่อไม่ให้เล่นเลยนะลูก
ฮะ ฮะ เนี่ย
วิ่งเล่นดีๆลูกวิ่งเล่นดีๆ โอ้ยโดนน้องดวงหรือเปล่าเมื่อกี้โอ้ยพี่น้องดวงเตะเลย
เนี่ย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 เอาละเนี่ย
โอ้
เนี่ย มา มาเนี่ย
ดูน้องดวงวิ่ง
ฮะ ฮะ นู่นไปเล่นนู่น นู่นไป ไป
เละหมด น้องวิ่งวิ่งตามพี่ลุงเลยไหมลูก เออน้องดวง ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดชมคลิปในรอบต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ